เอาตัวเล็กมารวมกลุ่มแล้วจ้า เดี๋ยวมาดูสิตัวเล็กขึ้นมา มาลุกมาลุกมา เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็วสงสารตัวเล็กมากเลยตัวเล็กวิ่ง ตัวเล็กวันอาทิตย์ อาทิตย์จันทร์อังคาร เพิ่งสามสี่วันเองตัวเล็กเนี่ย มารวมกลุ่มกันแล้ว มารวมกลุ่มกันแล้ว ซิมบะอยู่ทางโน้น ซิมบะไม่กล้าเข้ามายุ่ง จ้าอุ้ยอ่ะนอน นอนเลย เอาเอานี่ก็นอนสองนอน อ่ะ สามจะนอนอีกไหม อืมสโนว์บอลนอนแล้วตัวเล็กนอนไหม โอบามากับมิเชลกำลังจะนอน <laughs> ตัวเล็กชื่อโควีดีไหมโควีจูเนีย โควีจูเนียดีไหมเพราะเหมือนโควีเลยอ้าวซิมบะ coming ซิม ซิมมาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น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  ซิมมาไหม no เด็กๆไม่ให้มาใกล้แม่ อืมเด็กๆไม่ให้มาใกล้แม่แม่อยู่ตรงนี้ ซิม ครับ โอ้ยนั่นน่ะดูดูเงาตัวเอง ว่าไงลูกดูเงาตัวเองเห็นเงาตัวเองตายแล้ววิ่งเอา จิ้งจกอุ้ยตายกินจิ้งจก นอนกินจิ้งจกหรือเปล่า ว้ากินจิ้งจกกันนั่นน่ะ เอากัดจิ้งจกจิ้งจกตายแล้วลูกจิ้งจก ลูกจิ้งจก โดน ลูกห่านกินจิกตายเลย ติมะจะกินไหมจิ้งจกนั่นน่ะ อ่าตัวเล็กอ่ะเล็กเล็กวิ่งมาเอามานี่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  ติ๊กติ๊กเอาเอาเอากินกินนี่กินนี่เอากินเอาวิ่งไปไหนเอาวิ่งไปไหนตุ๊บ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 เอาวิ่งมานี่ วิ่งมานี่เร็ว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 ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเอาวิ่งเอาเอาตัวเล็ก ว่าไงจ๊ะ พี่ๆเข้ามาอยู่นี่หมดแล้ว ตัวเล็กอยู่ไหนตัวเล็กหลงอ้าว อ่ะอ่ะ ดูเงาตัวเองในกระจก อ่ะ ดูสิ อ่ะ วิ่ง ดูเงาตัวเองในกระจกตัวอย่าง เห็นไหมนะเหมือนโควีเลยตัวเล็กเนี่ยโอ้ย เข้ามาเร็ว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 โอ้ยวิ่งตามแม่ วิ่งตามแม่น่ารักมากเลยน่ารักมากเลย